ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามบนโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธียังไงเข้ามาดูเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้าไปที่ Google และ search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ด้านขวามือนะครับผมตรงที่สมัครสมาชิกนั่นเอง คลิกเข้าไปเลยครับผมเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับผม อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับผม พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ สำหรับหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมข้างบนนะครับผมจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม แล้วเราก็เข้ามาเลือกแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผมเข้ามาที่หมวดหมู่นะครับผม เลื่อน เพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นี่ครับผม ในส่วนของบริการนะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผมก่อนสั่งซื้อนะครับผมอย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยในส่วนลิงก์นะครับผมเราเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับผมก็ Copy ลิงก์มา กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตาม หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเอาสัก200คนแล้วกันเนาะ ในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับผมก็อยู่ที่16 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม พอดูอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดส่งไปเลยครับผม พอกดสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้หน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมส่วนนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่าเข้ามาดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับผมสถานะก็จะขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ Facebook ของเรานะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ปริมาณที่เราปั๊มไปนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินกันได้เลยครับผม จะมีสแกน QR Code Q Pay ซองอัปเปา Wallet แล้วก็มี True Money Wallet ด้วยนะครับ ก่อนเติมเงินนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผม เติมขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทนะครับผมต่อครั้งเมื่อเติมเงินครบ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับผมจะได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่า ทางเว็บไซต์เขาใจดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมปัญหาต่างๆนะครับผมเข้ามาที่เมนูตัวช่วยเหลือได้นะครับผมเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเรานะครับผมแล้วก็พิมพ์ข้อความส่งให้แอดมินกันได้เลยครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมทางเว็บไซต์ก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียว ส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมสำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่เจอนะครับผมเข้ามาติ๊กตรงด้านบนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube Twitter TikTok นะครับเข้ามาดูกันได้เลยครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเข้ามาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันได้นะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียว เพียงแค่ Copy ลิงก์ของเราแล้วส่งให้เพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า Facebook ของเรานั่นเองครับผมเพียงแค่กด refresh หนึ่งครั้ง นี่นะครับผมทางผู้ติดตามของหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราก็ค่อยๆเพิ่มเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับผมเพื่อที่จะถึงยอดเป้าของเราที่ปั๊มไปนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจนะครับผมหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมเข้ามา search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ